สมาชิกอีกหกคนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เจ๋ง ต้องถามว่า BRICS เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง คิดแบบนักเศรษฐศาสตร์ BRICS เนี่ย จี ดี พี ผมคำนวณรวมกันประมาณ ยี่สิบห้า ล้านล้าน แต่ ยี่สิบห้า ล้านล้านเนี่ยส่วนใหญ่คือจีน สิบแปด สิบแปดลบ
ใช่
ยี่สิบห้า มันก็เหลืออยู่แค่ประมาณสักแค่ เอ่ออีกแค่
เจ็ด
เจ็ด ล้านล้าน ประมาณ เจ็ด หรือ แปด ล้านล้านไม่เกิน เงินดอลลาร์เนี่ยต้องบอกว่าความนิยมลดลงจริง ศักยภาพตรงเนี้ยถ้านึกว่ากลุ่มนี้จะมาทดแทนดอลลาร์เนี่ย มันต้องทุกคนสนับสนุนหยวนแหละ มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่รูเบิลแน่นอนจริงไหมไม่ใช่แน่นอน ปัญหาของหยวนคือว่าปัญหา convertibility ธนาคารกลางทั้งโลกไม่เคยกล้าถือหรอก เพราะกลัวว่าเดี๋ยวมาตรการอย่างนั้นแล้วเขาจะเขาก็จะไม่สามารถที่จะแปลงสกุลเงินได้ใช่ไหมว่าดอลลาร์ยังพึ่งอยู่เปล่า
ใช่ ว่า
ยังพึ่งอยู่ แต่ตราบใดที่อเมริกา weaponize ดอลลาร์คือไปกักไม่ให้คนเข้า SWIFT หรือทำอะไรอย่างเงี้ย คนก็จะขยาดไม่กล้าถือดอลลาร์ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวเกิดผิดใจกับอเมริกา เดี๋ยวโดนอเมริกาแกล้งไม่ให้เข้า SWIFT โดยใช้หรือใช้ดอลลาร์อีกใช่ครับ
งั้นกลับมานิดนึงค่ะ เพราะบอกว่าถ้าเกิดสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ยังน่าจะเติบโตได้มากสุด มีความแข็งแกร่งนะตอนนี้ถ้าเกิดดูจากบริบทณปัจจุบันนะนะคะ แล้วแบบนี้ค่าเงินดอลลาร์จะมีความน่าสนใจไหมคะ เพราะว่าหนูอยากจะรู้อย่างหนึ่งค่ะ ดร.ศุภวุฒิ เพราะว่ามีข่าวเรื่องของตัว BRICS ออกมาด้วย นั่นก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นเหมือนกันที่เราเริ่มเห็นนะว่า
ครับ
เอ๊ะ จะเกิดขึ้นได้จริงไหม ถ้าเกิดขึ้นได้ จะมีโอกาสตอนไหนจะทำให้เกิดความผันผวนปั่นป่วนอะไรหรือเปล่า ดร.มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
อันนี้ก็ต้องตอบยาวนิดหนึ่ง อ่า BRICS ก่อนใช่ไหมครับ BRICS
ค่ะ
ก็ต้องถามว่า BRICS เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง คิดแบบนักเศรษฐศาสตร์ BRICS เนี่ย จี ดี พี ผมคำนวณรวมกันประมาณ ยี่สิบห้า ล้านล้าน แต่ ยี่สิบห้า ล้านล้านเนี่ยส่วนใหญ่คือจีน สิบแปด สิบแปดลบ
ใช่
ยี่สิบห้า มันก็เหลืออยู่แค่ประมาณสักแค่ เอ่ออีกแค่
เจ็ด
เจ็ด ล้านล้าน ประมาณ เจ็ด หรือ แปด ล้านล้านไม่เกิน ตรงนั้นอินเดียเอาไปแล้วประมาณ สามจุดห้า รัสเซียประมาณ สอง และบราซิล หนึ่งจุดหก แล้วก็เซาท์แอฟริกาแค่ สี่แสน ล้านเหรียญเท่านั้นเอง
ค่ะ
ในกลุ่มนี้ มีแต่คนขาย พูดตรงๆ มีแต่คนขาย คนซื้อเนี่ยมีอินเดียหลักๆคนเดียว คนอยากขาย มีคนอยากซื้อเนี่ยคงควรจะอยากซื้ออยู่คนเดียวคืออินเดีย ใช่ไหมครับ จะจำได้ไหมอินเดียเนี่ยเขาก็รู้ว่าตลาดเขาเป็นที่ทุกคนต้องการ
ใช่ เนื้อหอม
ใช่ไหม เขาก็เลยถอยออกจาก ที พี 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 จำได้ไหม
โอ้โฮ โอ้ ใช่ค่ะ
จำได้ไหม เขาก็บอกว่าไม่เอาเลย
ไม่เอาแล้วไม่เอาเสียเปรียบ
เพราะว่าตอน คนอยากจะขายเลย
ใช่
ซี พี ที พี พี เขาก็ถอยเลย จำได้ไหมครับ เอ้ย โทษ อาร์ เซ ใช่ไหม อาร์ เซ โทษ อาร์ เซ พูดผิดไป จำได้ไหมอาร์
จีซีพีของเรา
จำได้ไหมครับ
โอ้อาร์เซ็ป อา
จำได้ไหม เขา เขาบอกเขาไม่ ไม่เอาจำได้ไหม
เออใช่
ล่าสุดบอกว่าโอเค โอ้ย ไม่เอา เราไม่ได้มีแค่นั้น เราจะมีอีกตั้งหกประเทศเข้ามา
อืม
นะครับ ในหกประเทศอ่ะ ผมไล่ให้ดู ในหกประเทศเนี่ย คนที่รวยมีอยู่สองคนใช่ไหม คือซาอุดิอาระเบียกับ ยู เอ อี ซาอุดิอาระเบีย จี ดี พี เข้าใจว่าประมาณหนึ่งล้านล้าน ยู เอ อี ประมาณจุดห้า เอ่อ จุดห้าล้านล้าน ฉะนั้นบวกกันก็ประมาณสักหนึ่งจุดกว่าๆ เกือบสอง อ่า ให้เกือบสองล้านล้าน อันเนี้ยคนซื้อ แต่จริงๆพวกนี้คือเขาขายน้ำมัน เพราะฉะนั้นถ้าน้ำมันราคาตกเขาก็ไม่มีเงินซื้อก็ว่าไป
ค่ะ
ที่เหลือเนี่ยดูไม่ค่อยจะน่า เอ่อ ประทับใจเท่าไหร่ อาร์เจนตินา จี ดี พี หกแสนล้านเหรียญนะครับ แต่ตอนนี้ยังติดหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ยุบยับยุบยับอยู่เลย ทุนสำรองติดลบประมาณ เจ็ดพัน ล้าน เจ็ด ติดลบนะ เจ็ดพัน ล้านเหรียญ ต้องคืนเงินเนี่ย ต้องไปยืมเงินหยวนมาคืน ไอ เอ็ม เอฟ โอเค นี่คืออาร์เจนตินา ไม่ ไม่ใช่ตลาด สงสัยไม่ใช่ อิหร่านโดน sanction เละเทะไปหมดเลย ก็คงไม่มีใครอยากขายให้มากเท่าไหร่
อืม
อียิปต์เนี่ยนะครับ ก็กำลังมีปัญหากับ ไอ เอ็ม เอฟ อยากเบิกเงิน ไอ เอ็ม เอฟ ไอ เอ็ม เอฟ บอกสั่งให้ไปขายรัฐวิสาหกิจ ก็ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่า แล้วอียิปต์เงินเฟ้อเท่าที่ผมจำตัวเลขไม่ผิดประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นค่าเงินจะต้องอ่อนแน่ๆ ปอนด์อียิปต์เนี่ยต้องต้องระวังตัวเหมือนกัน อีกคนหนึ่งคือเอธิโอเปีย จี ดี พี หนึ่งแสนล้าน
โอ้
อืม ไม่ สำหรับผมนะครับ ข่าวดูใหญ่โต แต่ไม่โดนในเชิงเศรษฐกิจ นี่คือนี่คือ
ยังไม่ใช่
นี่คือ BRICS โอเค อีกอันหนึ่งคือเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ ใช่ไหมครับ ที่ถามมา เงินดอลลาร์เนี่ยต้องบอกว่าความนิยมลดลงจริง ดูได้จากการที่สัดส่วนของ
สัดส่วน
สำรองระหว่างประเทศของประเทศต่างๆ จากตัวเลขที่ทาง Financial Times เขารวบรวมเนี่ย จาก ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ย ไตรมาสหนึ่งของปี สองพัน ทุนสำรองนะครับ คิดที่เป็นดอลลาร์ขึ้นเป็นสัดส่วน เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไหลลงมาตอนประมาณสักปี สองพันสิบ เหลือ หกสิบ ประมาณ เหลือประมาณ สัก สองพัน สองพันสิบ เนี่ยลงมาเหลือ หกสิบสองจุดสอง เพราะอเมริกาเกิดวิกฤตตอนนั้นจำได้ไหม แต่มันก็เด้งกลับขึ้นไปอีกตอนไตรมาสหนึ่งของปี สองพันยี่สิบห้า ขึ้นมาเป็น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นไหลมาล่าสุดตัวเลขล่าสุด quarter หนึ่ง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้น เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า
ลดลง
เหลือ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังเยอะ ในช่วงที่เงินหยวนเริ่มมีบทบาท ในการที่แบงก์ที่ธนาคารกลางต่างๆเริ่มใช้เงินหยวนเป็นทุนสำรอง เริ่มต้นปี สองพันสิบหก ที่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ คือประมาณเนี่ยคือประมาณ แปด ปีที่แล้ว เอ่อ เจ็ด ปีที่แล้ว ตัวเลขล่าสุดอยู่ที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์
ขึ้นมาบ้างค่ะ
จาก หนึ่งจุดหนึ่ง เป็น สองจุดหก แต่ สองจุดหก เทียบกับ ห้าสิบเก้าจุดศูนย์
ยังเล็ก
ห่างกันเยอะ ยังห่างกันเยอะครับ
ค่ะ นั่นหมายความว่า
ฉะนั้น ว่าดอลลาร์ยังพึ่งอยู่เปล่า ยังพึ่งอยู่ แต่ตราบใดที่อเมริกา weaponize ดอลลาร์ คือไปกักไม่ให้คนเข้า SWIFT หรือทำอะไรอย่างเงี้ย คนก็จะขยาดไม่กล้าถือดอลลาร์ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวเกิดผิดใจกับอเมริกา เดี๋ยวโดนอเมริกาแกล้งไม่ให้เข้า SWIFT โดยใช้หรือใช้ดอลลาร์อีก ฉะนั้นความเสี่ยงที่สัดส่วน ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะลงไปอีก มีแต่ใครจะมาแทนไอ้นี่หายาก
อืม
นึกไม่ออกจะเอาใครแทนครับ
อืม นั่นหมายความว่าการรวมตัวกันของกลุ่ม BRICS อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือของดอลลาร์ถูกไหมคะ
อีกหกอีกไอสมาชิกอีกหกคนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เจ๋งนะครับไม่เจ๋งนะครับ
อืม
แล้วก็ที่เดิมอยู่เดิมปัจจุบันเนี่ยนะครับบราซิลก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมแอฟริกาใต้ก็เล็กแอฟริกาใต้ใน จี ดี พี เล็กกว่าไทยนะเป็นต้น ฉะนั้นศักยภาพตรงเนี้ยถ้านึกว่ากลุ่มนี้จะมาทดแทนดอลลาร์เนี่ยมันต้องทุกคนสนับสนุนหยวนแหละมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่รูเบิลแน่นอนจริงไหมไม่ใช่แน่นอนปัญหาของหยวนก็คือว่าปัญหา convertibility นะครับคือถ้าเกิดอยู่ๆก็กลัวการกลัวไม่ให้มีเงินไหลออกแล้วก็ตั้งมาตรการห้ามเงินเงินไหลออกเนี่ยนี่เขาเรียกว่าการให้มีไม่มี
ไม่คุ้ม
convertibility เนี่ยธนาคารกลางทั้งโลกไม่เคยกล้าถือหรอกเพราะกลัวว่าเดี๋ยวเกิดมาตรการอย่างนั้นแล้วเขาก็จะเขาก็จะไม่สามารถที่จะแปลงสกุลเงินได้ฉะนั้นการถือหยวนเนี่ยมันถึงจะไปได้ยากจนกว่าจีนจะ
ใช่
เอ่อ บอกทุกคนให้เชื่อมั่นได้ว่าจะมี convertibility นะครับ นั่นส่วนหนึ่งละ มีส่วนหนึ่งของเรื่อง liquidity ด้วย ซึ่งอันนั้นเดี๋ยวค่อยคุยทีหลัง แต่ว่า liquidity ในในหยวนก็ลำบากครับ
อ๋อ นี่กลายเป็นว่าถ้าณตอนนี้เองเลยอะค่ะ มองมุมมองของโลกใบนี้ถ้าจะโตไปด้วยกันได้อะค่ะ เราก็ยังคงต้องมีพี่ใหญ่เป็นสหรัฐ รองลงมา ยุโรปหรือจีนดีคะไม่กล้าพูดเลยค่ะดร
ต้องยุโรป คือจี
ยุโรปก่อนเลย
ดี พีของยุโรปกับจีนเท่าๆกัน จี ดี พี จีนอาจจะมากกว่ายุโรป
อืม
แต่ต้องยอมรับว่าระบบการเงินของยุโรปเนี่ยมันมีไอ้
อืม
liquidity กับ
ผมว่า
convertibility สูงกว่าครับ
กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารการลงทุนจาก Trader KP กดสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนพวกเราพร้อมทั้งรับสิทธิพิเศษอีกมากมาย